สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับจ๊ะเอ๋นะคะ จ๊ะเอ๋ฟอร์ดพระประแดงค่ะ วันนี้นะคะจ๊ะเอ๋จะมารีวิวนะคะ รุ่นนี้เลยนะคะ เป็นรุ่นที่ขายดีอีกรุ่นหนึ่งนะคะ เป็นรุ่น Open Cab เอ็กซ์ แอล Plus นั่นเองนะคะ รุ่นนี้ก็ต้องบอกว่าราคาของเขาค่าตัวของเขาแสนถูกมากๆเลยนะคะ เป็นตัว Open Cab ตัวเกียร์แมนนวลนั่นเองนะคะ ราคาจะอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าพัน บาทนั่นเองนะคะ เดี๋ยวมาชมกันเลยนะว่าจ๊ะเอ๋ทำการเปลี่ยนโฉมยังไงให้เขากันบ้างนะคะ มาชมในส่วนของตัวด้านหน้ากันเลยนะคะ ในส่วนของตัวด้านหน้านะคะ เราก็ทำการในเรื่องของการเปลี่ยนในเรื่องของตัวไฟนะคะ ไฟเห็นไหมคะ ตัวนี้จะเป็นไฟตัวโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี นั่นเองนะคะ เป็นลำแสงสีน้ำเงินนั่นเองนะ ตัวสีเนี่ยมีให้เลือกสีขาว สีน้ำเงิน แล้วก็สีแดงนะคะ ลูกค้าชอบสีไหนก็แจ้งมาได้เลยนะ ในส่วนของตัวไฟ Daytime Running Light นะคะ ตัวนี้เราก็เปลี่ยนให้ด้วยนะ เราเพิ่มเติมมาให้ ในส่วนของตัวไฟหรี่นะคะ ก็คือจะเป็นตัวไฟฮาโลเจนนั่นเองนะ มาชมในส่วนของตัวกระจังหน้ากันบ้างนะคะ ตัวนี้เราก็เปลี่ยนเป็นตัวอักษร เอฟ โอ อาร์ ดี นะคะ ตัวนี้เป็น two-tone นะ เป็นดำตัดขาวนั่นเอง เป็นสีตัวตัดนี่คือเป็นสีเดียวกับตัวรถนั่นเองนะคะ ตัวอักษร เอฟ โอ อาร์ ดี กระจังหน้าตัวนี้เรายังให้มาพร้อมกับในเรื่องของตัวไฟจิ๋วนะคะ สามจุดนั่นเองนะ มาชมในส่วนของตัวฝากระโปรงหน้ากันบ้าง ในส่วนของตัวฝากระโปรงหน้านะคะ ที่เราเพิ่มให้มาก็คือจะเป็นในเรื่องของตัวสกู๊ปหน้านั่นเองนะ ตัวนี้จะเป็นสกู๊ปหน้าทรง fix นะคะ เป็นสี two-tone นั่นเอง ลูกค้าอยากได้เป็นสีดำล้วนสามารถแจ้งมาได้เลยนะ แต่ตัวนี้ลูกค้าขอเป็น two-tone ขาวตัดดำด้านนั่นเองมาพร้อมกับตัวม้ามัดแตงนะคะ ที่เป็นสีขาว ตัวรูปสัตว์นะคะ สามารถเปลี่ยนแปลงได้นะ เป็นตัวแรดหรือเป็นตัวกระทิงก็ได้นะคะ อันนี้คือเปลี่ยนนักสัตว์ได้เลยนะ ในส่วนของตัวด้านข้างนะคะ ด้านข้างมาแพนดูในส่วนของตัวด้านข้างกันบ้าง ที่เราเปลี่ยนในเรื่องของตัว ในเรื่องของตัวคิ้วล้อนะคะ ตัวคิ้วล้อตัวนี้นะคะ ที่เราเปลี่ยนให้ก็จากเดิมที่เป็น สาม นิ้วนะ เราเปลี่ยนเป็น หก นิ้วที่ตีหมุดให้ด้วยนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าลูกค้าไม่ชอบทรงหมุดนะ อยากได้เป็นทรงพื้นเรียบ ก็สามารถแจ้งจ๊ะเอ๋มาได้เลยนะคะ ในส่วนของตัวแม็กนะคะ ที่เราทำการเปลี่ยนในเรื่องของแม็กตัวนี้จะเป็นแม็ก ขอบ สิบหก นั่นเองนะคะ ตัวนี้จะเป็นจะอยู่ที่หน้ายางอยู่ที่ สองหกห้าทับเจ็ดศูนย์ อาร์ สิบหก นั่นเอง เป็นยางของมอนเตอร์นะคะ ลายล้อแม็กอันนี้ก็ยอดฮิตเช่นเดียวกันนะคะ ตัวนี้จะเป็นลายดอกไม้นั่นเองนะ ลายดอกไม้สามารถเลือกในเรื่องของตัวเฉดสีได้ด้วยนะ สีดำ สีขาว อ่า สีดำ สีบรอนซ์เงิน หรือจะเป็นสี สีแดงก็ได้นะคะอันนี้คือเรามีให้ด้วยนะ ในส่วนของตัวด้านหน้านะคะ ที่พลาดไม่ได้เลยในเรื่องของตัวสีขาวนะ ต้องติดในเรื่องของตัวสติกเกอร์นะคะ เพราะจะเพิ่มความโดดเด่นให้กับตัวรถนั่นเองนะคะ ในส่วนของตัวสติกเกอร์นะคะ อันนี้ที่เจ๊ส่งลายให้ลูกค้านะคะ ลูกค้าเลือกลายนี้นะ จะเป็นตัวอักษร Ranger นะคะ ก็คือตั้งแต่แถบประตูมาถึงท้ายเลยเห็นไหมคะ ก็คือยาวมาถึงทางด้านท้ายเลย ในส่วนของตัวฟิล์มนะ ต้องบอกว่าลูกค้าติดตั้งฟิล์มในเรื่องของตัว หกสิบเปอร์เซ็นต์ รอบคันนั่นเอง แล้วก็ติดเพิ่มในเรื่องของตัวกันสาดให้ด้วย ตัวราวหลังคาต้องบอกว่าอันนี้คือเราเป็นราวหลังคาที่ติดเสริมเข้ามาให้ เพิ่มความสวยงามนั่นเองนะคะ แต่ว่า ไม่ให้ใช้งานจริงนะ ต้องบอกว่าเราแค่แปะในเรื่องของตัวกาว สาม เอ็ม นั่นเอง ในส่วนตัวรุ่น เอ็กซ์ แอล Plus นะ ต้องบอกว่าตัวกระจกมองข้างตัวนี้จะเป็นสีดำนะคะ แต่ว่าเราให้มาในเรื่องของตัวไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนั่นเอง กระจกมองข้ามสามารถปรับในเรื่องของตัวปรับ การมองเห็นแบบไฟฟ้านั่นเองนะคะ ต้องบอกก่อน ส่วนมือจับประตูนะ ต้องบอกว่าตัว เอ็กซ์ แอล Plus จะเป็นสีดำนะ แต่ว่าเจ๊เอ๋เพิ่มในเรื่องของตัวกรอบครอบ กันรอยให้นั่นเองนะคะ มาชมทางด้านท้ายกันบ้างนะ ด้านท้ายของเราก็เพิ่มในเรื่องของตัว roll bar นะคะ รุ่นนี้ก็หลายๆคลิปที่ลูกค้าเห็นจะจะเห็นว่าตัว roll bar ส่วนใหญ่แล้วลูกค้าจะติดตั้งเป็นทรงตัว Outlander ที่เป็นทรงแขนยาวนั่นเองนะคะ แล้วก็ตัวนี้สามารถเพิ่มนะคะ เสริมในเรื่องของอุปกรณ์ ตัวนี้เรามีช่องไว้ใส่ที่เผื่อลูกค้าที่อยากติดตั้งอุปกรณ์เสริมในเรื่องของตัวตะแกรงวางสัมภาระนะคะ สามารถติดตั้งเพิ่มได้นะ เรามีรูไว้ให้แล้วนะคะ สามารถเพิ่มได้เลยนะ ตะแกรงที่เราก็มีมีขายนะคะ มีขายนะ <laughs> ต้องบอกว่ามีขายนะคะ อยากอยากจะได้เพิ่มก็บอกมาได้เลยนะ ในส่วนของตัว นี่เลยต้องดูว่าในเรื่องของตัวช่วงล่างนะคะ ของเราต้องบอกก่อนว่าช่วงล่างของตัว เอ็กซ์ แอล Plus ตัวนี้นะคะ ในเรื่องของตัว โช้คอัพนะคะ ปกติถ้าเป็นรถทั่วไปเนี่ยตัวโช้คอัพของเรานะคะ จะอยู่ในเรื่องของตัวข้างในคัสซีนะคะ แต่รุ่นนี้ Next Gen เราเปลี่ยนแล้วตัวโช้คอัพนะคะ ต้องบอกว่าตัวนี้ตัวโช้คอัพของเราเปลี่ยนปรับออกมาจากนอกคัสซีนะคะ ปกติแล้วรุ่นเดิมๆจะอยู่ในคัสซีนะ อันนี้เราออกมานอกคัสซี เพื่อเพิ่มความยืดหยุ่นให้กับตัวรถเวลารถตกหลุมอะไรอย่างเงี้ย ก็จะได้ความนุ่มนวลเหมือนขับรถเก๋งเลยนะคะ ในส่วนของตัวดิสเบรกนะคะ ต้องบอกว่ารุ่น เอ็กซ์ แอล Plus จะเป็นดิสเบรกหน้าดัมหลังนั่นเองนะ แล้วก็รุ่นนี้ต้องบอกนะว่าไม่มีในเรื่องของตัวบันไดเหยียบด้านข้างนะ ถ้าตัวบันไดเหยียบด้านข้างต้องเป็นตัว เอ็กซ์ แอล เอส นั่นเองนะคะ หรือเป็น เอ็กซ์ แอล Plus นะ ในส่วนของตัว ไฟท้ายนะคะต้องบอกว่าไฟท้ายเนี่ยเป็นฮาโลเจนนะแล้วก็เพิ่มเจ๊เอ๋เพิ่มให้ในเรื่องของตัวกรอบครอบไฟท้ายนะคะอันนี้เพิ่มความสวยงามโดดเด่นให้กับตัวรถแล้วก็ยังป้องกันเวลาเราถอยเผื่อไปโดนชนมุมอะไรเนี่ยตัวนี้มันก็ยังช่วยป้องกันได้นะตัวลายสติกเกอร์เราแปะมาให้ถึงตัวฝาท้ายเลยนะคะต้องบอกว่าแปะให้ทั้งคันเลยยันฝาท้ายเลยแล้วก็ในส่วนของตัวคำว่า Ranger นะเราติดตั้งเพิ่มในเรื่องของตัวสติกเกอร์นะคะแล้วก็ไฟเบรกดวงที่สามย้ายจากหัวเก๋งนะคะมาอยู่ตรงฝาท้ายกระบะแล้วมาพร้อมกับโลโก้ที่มีขนาดใหญ่เพิ่มความชัดเจนให้กับตัวยี่ห้อรถนั่นเองนะคะแล้วก็ตัวกันชนท้ายรุ่น เอ็กซ์ แอล Plus ไม่มีกันชนท้ายนะอันนี้ลูกค้าเพิ่มนะคะเป็น ในเรื่องของตัวกันชนท้ายนะคะต้องบอกว่าตัวนี้เป็นทรงเสมอกับฝาท้ายนั่นเองนะเสมอกันหรือจะเลือกอีกแบบหนึ่งเป็นทรงแขนโอบก็ได้อันนี้เจ๊เอ๋มีให้เลือกสองแบบนะคะมาพร้อมกับตัวนี้เลยห่วงแดงนะคะต้องบอกว่าห่วงแดงอันนี้คือใช้งานได้จริงไม่ได้ติดสวยงามอย่างเดียวนะคะใช้ประโยชน์ได้ด้วยนะ ในส่วนของตัวยางอะไหล่นะคะเราก็มีให้ทุกรุ่นเลยนะยางอะไหล่ตัวรุ่น Ranger นะคะไม่ว่าจะเป็น ฟอร์ด รุ่นไหนเราก็มียางอะไหล่ให้ทุกรุ่นเลยนะ มาชมภายในกันบ้างนะคะภายในของเรานะที่จะเอ๋ทำการเปลี่ยนให้นะคะก็คือจะนี่เลยนะจะเป็นในเรื่องของตัวเบาะหนังนะคะเดิมๆแล้วรุ่น เอ็กซ์ แอล Plus จะเป็นเบาะผ้าแต่อันนี้คือลูกค้า request มาขอเป็นเบาะหนังเบาะหนังเป็นด้ายดำเอ่อเบาะสีดำด้ายแดงนั่นเองนะคะในส่วนของตัวที่เป็นออปชั่นของตัว เอ็กซ์ แอล Plus นะคะต้องบอกว่าตัวหน้าจอนี่เลยเป็นพระเอกของรถเลยทีเดียวตัวนี้เราให้มาเป็นรุ่นที่ถูกแต่ว่าเราใส่ออปชั่นมาเป็นหน้าจอขนาด สิบจุดหนึ่ง นิ้วนั่นเองนะคะอันนี้คือเรามาให้ให้มาเลยเป็นหน้าจอแบบสัมผัสด้วยนะลูกค้านะในส่วนของตัวแอร์เราก็มีมาให้นะคะตัวนี้ปรับอุณหภูมิได้แบบ แล้วก็ในส่วนของตัวเกียร์นะคะเกียร์ของเราก็เป็นเกียร์หก speed เป็นเกียร์ manual นั่นเองนะมาพร้อมกับช่องตรงกลางที่สามารถวางแก้วได้สองแก้วเลยนะคะแล้วก็ในส่วนของตัวที่พักแขน เรายังให้มาในเรื่องของนี่เลยนะคะภายในของเราที่พักแขนก็ยังมีช่องนะคะสามารถเก็บของได้ด้วยนะแล้วก็มีช่องเสียบสายนะคะตัวนี้ก็คือเป็น สิบสองโวลต์นะคะตัวนี้นะคะก็คือสามารถชาร์จแบตเตอรี่ตรงนี้ได้เลยนะคะ เห็นไหม ตัวในเรื่องของตัวพวงมาลัยนะคะตัวนี้พวงมาลัยของเราจะเป็นพวงมาลัยยูริเทนนะคะแต่ว่าตัวนี้เรายังให้มา multifunction ที่พวงมาลัยลูกค้าสามารถลดเสียงเพิ่มเสียงขณะขับรถนะคะก็คือ เพื่อลดนะคะการละสายตานะคะไปแตะที่หน้าจอนะในส่วนของตัวกุญแจนะคะตัวนี้ก็คือจะเป็นกุญแจรีโมทนะต้องบอกว่าเป็นกุญแจรีโมทแต่เป็นระบบบิดสตาร์ทนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวไฟหน้านะคะ ก็สามารถควบคุมที่ตรงนี้ได้เลยนะคะ ปรับออโต้ตั้งออโต้ไฟหรี่ตรงนี้ได้หมดเลยนะคะ ก็คือควบคุมที่ตรงนี้ได้เลย เห็นไหมว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นเริ่มต้นของตัว Open Cab ยกสูง แต่ให้ออปชั่นมาได้เยอะมากๆเลยนะคะ ต้องบอกว่าคุ้มค่ากับราคาที่ลูกค้าจ่ายมากๆเลย แล้วก็โปรโมชั่นก็ยังดีด้วยนะ ต้องบอกว่า อันนี้นะ เฉพาะเดือนนี้นะ เดือนนี้นะ เจ๊จัดโปรแค่ เดือนนี้เดือนเดียวนะคะ ก็คือเจ๊ให้เป็นส่วนลดเงินดาวน์นะคะ อยู่ที่ หนึ่งแสน บาทนั่นเองนะคะ ถ้าสนใจในเรื่องของโปรโมชั่น สามารถโทรเข้ามาหาเจ๊ได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์หกสาม นะคะ สามหกแปด หนึ่งสี่สี่หนึ่ง นั่นเองนะคะ เบอร์นี้สามารถแอดไลน์มาได้ด้วยนะคะ ลูกค้าก็โทรเข้ามาสอบถามเลยว่าทำอาชีพอะไรรับราชการชาวไร่ชาวสวนชาวนา ขอให้มีรายได้ชัดเจนนะคะ ต้องบอกว่าจัดไฟแนนซ์ได้หมดเลยนะคะ ไม่ว่าอยู่จังหวัดไหนนะเจ๊เอ๋ก็สามารถไปส่งรถที่บ้านลูกค้าได้เลยนะคะ อันนี้คือส่งฟรีทั่วไทยเลยนะ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ ก็วันนี้ก่อนจบคลิปนะคะ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามช่องเจ๊เอ๋ด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ